ลุ้นเขินกรี๊ดแทนหนุ่มบี้กันอยู่ใช่ไหมล่ะคะสาวๆ ตอนนี้ได้เวลาเปิดตัวเจอสาวสุดมั่นขวัญใจบี้กันแล้ว งานนี้จังหวะหัวใจบี้จะเต้นจังหวะไหน ไปเจอเธอคนนี้กันเลยค่ะ
ถ้าอยากรู้ว่าบี้ปลื้มใคร แขกท่านผู้มีเกียรติทุกท่านคะขอเสียงปรบมือต้อนรับคริสหอวังค่ะ
มาแล้ว สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พี่คริส
สวัสดีค่ะ พี่คริส
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ทีมงานไม่ยอมบอกนะคะว่าบี้เขาแบบให้สัมภาษณ์ไปว่าอะไรเขาบอกว่าให้ไปฟังบนเวที
ครับผม คือตัวบังคับไปแล้วเนี่ย
ตื่นเต้นเพราะอะไร
คือนักเรียนมปลาย
เชิญพี่คริสนั่งข้างพี่บี้ค่ะ
เชิญครับ
ปัญหาคืออะไร คริสอยู่
ครับ
Sister Day กับเรามานาน
ครับ
และบี้เคยมา Sister Day ตอนนั้น
ครับ
ตอนนั้นบี้วางตัวกับทางเรามาก
ไม่เห็นบอกเลย
ไม่เปิดเผยเลย
ทำเป็นน
<laughs> เทปที่แล้วเจอกันไหมครับ
ิ่ง
ไม่เจอ
ไม่เจอนะอ่าใช่ใช่ครับ
พอดีพอดีเทปนั้นคุณไม่อยู่เป็นพลอยหอวังมาแทน
อ๋อเออไม่น่าเป็นน้อง
อ่าอ่าใช่
โหยอะไรจะพอดี
พลอย
ใช่ค่ะ
ขนาดนั้นน่ะ
อ่าใช่ใช่เออใช่
โห
แล้วทำไมพี่บี้เคยแพร่งพรายไหมว่าชอบพี่คริสเราชอบตั้งแต่ตอน
ไม่เวลาผมพูดไปผมจะไม่พูดเลย จะแบบไม่ไม่บอกไม่อะไรทั้งสิ้นเพราะว่าสมมติว่าเวลาเราไปเจอกันในงานอย่างเงี้ยสมมติผมไปเจอพี่คริสในงานอย่างเงี้ยผมก็จะแบบอ่าสวัสดี
ๆแล้ว
ขนขนาดคนที่ชอบอะเรียกพี่ฉันก็นอยเหมือนกัน
ครับพี่คริส
อยากจะเป็นลมเหมือนกันนะ
คริสและแกจะให้น้องบี้เรียกแกว่าน้องคริสเหรอ
อ่ะเรียกเรียกเรียกคุณคริสก็ได้
เออ คุณคริสก็ได้ครับเวลาผมเจอคุณคริส
คุณคริสกับคุณบี้
ค่ะ
ใช่ใช่คุณคริส
งั้นเราย้อนทีละตะเข็บก่อน
ตะเข็บ
พี่บี้
ตะเข็บคืออะไรป้าโอบคะ
เราย้อน
ตะเข็บ
ย้อนรอยไง
ครับ
ย้อนรอย พี่บี้ไปเริ่มชอบพี่คริสจากงานไหนตอบค่ะ
ก็คือผมชอบดูอันเนี้ยรถไฟฟ้ามาหานะเธอ
อ่า
นะฮะ
โอปอลปานิสลาก็เล่นนะคะ
คริสอย่าอย่าเบี่ยงประเด็นค่ะคุณคริส
ใช่ใช่ มุกพี่ผมชอบมากเลยพี่อยู่ข้างบนชอบอยู่ข้างล่างอะไรผม
เขินทำตัวไม่ถูก
เฮ้ย
ชอบมุกนั้น
ดีมาก
ชอบชอบแล้วก็โอ้ยดูดูหลายรอบมากเพราะว่าพี่คริสกับพี่เคนอ่ะเล่นเข้าขากันมากแล้วก็
ค่ะ
อืม
ดูเป็นธรรมชาติที่สุดสำหรับเรื่องนี้ผมแล้วผมก็ชอบแบบอุ้ย ชอบอ่ะคุณเล่นแบบนี้ได้ยังไงการแสดงแบบนี้ทำได้ยังไงแล้วก็แบบดูสวยดูมีเสน่ห์ทุกอย่างแล้วก็ดูแบบเล่นเป็นเหมือนแบบปุถุชนธรรมดาคนหนึ่งที่รอผู้ชายคนหนึ่งอ่ะ
อืมคือมันสามารถจับต้องได้
ความรักแล้ว มันจับต้องได้แล้วก็
ก็เลยชอบเขา
ก็เลยฮะก็เลยปลื้มปลื้มดีกว่าเออ
นะ อ๋อปลื้ม
ก็เลยตัดมาที่พี่คริส
ใช่ ครับครับ
ตอนนี้ให้พี่บี้หายใจก่อนเดี๋ยวตอนพี่โอปอถามพี่คริสพี่บี้หายใจเข้าก่อน
ผมเรียบเรียงคำไม่ถึงเลยตอนเนี้ย
อ่ะถูก
<laughs>
อย่ามาถึงสิ
เออใช่
พี่คริสรู้ตอนไหนว่าพี่บี้ชอบแบบปลื้มผลงานเรา
ประมาณหนึ่งนาทีที่แล้วอะ
ใช่รู้ตอนที่ทีมงานไปบอก
ไม่ใช่ค่ะ
<laughs> ครับ
รู้เมื่อกี้ตอนบี้บอกอะค่ะเพราะว่า
อ๋อเหรอครับ
แล้วแล้วเราแต่ว่าพี่พี่คริสเนี่ยก็รู้จักพี่บี้มาเป็นอย่างดีอยู่แล้วล่ะพอพูดถึงพี่บี้แล้วเนี่ยพอรู้ว่าเขาชอบเรารู้สึกยังไงอยากจะบอกอะไรกับเขาคะ
ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณครับ
เกลียดภาวะอึกอักนี่เหลือเกิน
ครั้งที่แล้วเนี่ยที่ผมมา Sister Day เนี่ยผมดูในสคริปต์เขาบอกว่ามีใครนะมีมีมีเต้ยนะครับมีเจนสุดา
ค่ะ
มีคริส
มี มีมีพี่อปอแล้วก็
พี่พี่โอปอ
แล้วมีพี่คริส
มีคริสผมเฮ้ยเฮ้ยด้วยเหรอแต่ผมก็เก็บการไว้ผมไม่บอก
เวอร์ไปบี้
ผมไม่บอกใครเลย
จริงเหรอ
ผมไม่บอกไม่บอกใครใดๆทีมงงทีมงานผู้จัดการอะไรไม่รู้ไม่มีใครรู้ทั้งสิ้น
ค่ะ
กลัวโดนแซวใช่ปะ
ผมก็เงียบผมกลัวมากผมกลัวจะแอบไม่อยู่ผมก็นั่งนิ่งๆไว้
อ่า
พอไปถึงรายการปุ๊บทีมงานบอกวันนี้คริสไม่มานะครับมาเป็นพลอยหอวัง ผมก็
อ่ะ
สะอื้นสะอื้น
แล้ว
สะอื้นเบาๆแล้วผมก็เรียกร้องอะไรใครไม่ได้เพราะผมแอปอยู่ผมก็อ๋อครับครับพี่ครับผมครับผมอะไรเงี้ย
ค่ะ แล้วตัดภาพไปคริสไปดูไปดูเทปวันนั้นน้องแกพลอยหอเต้นตายเลย
ขอบคุณมากนะคะ
อุ้ยแม่คะใครอะหล่อจังเลยอะ
Loving you too much, so much, very much right now ไม่รู้ว่าเจอเธอทำไมถึงยาว ชิวๆได้ไหมทำไมดวงใจฉันปลิว
หากได้ยินเสียงเพลงนี้ครั้งใดอยากให้ลองนึกย้อนไปครั้งเก่าความสุขในบ้านเรานั้นสวยงามเพียงใด ลาลา
ได้ค่ะได้ค่ะ
จริงเหรอ
นางสนุกกับการเต้น
แล้ววันนี้ก็ได้เจอกันแล้ว
นางไม่รู้ว่าเขามีปมกัน
งานตลกเป็นงานของพลอย
ครับผม
ใช่ มาถึงนี่คือ reference คร่าวๆว่า
ใช่
คนที่พี่บี้ปลื้มผลงานเป็นแบบ
ครับ
ใช่
นี้
ครับ
แล้วถ้าเกิดว่าพี่บี้ได้เล่นหนังเรื่องหนึ่ง
ครับ
เรื่องหนึ่งนะไม่ใช่เรื่องหนึ่ง
เรื่องหนึ่ง
เรื่องหนึ่งกับพี่คริส
อ่าฮะ
อยากจะเล่นเป็นบทอะไรคะ
ผมอยากเล่นรถไฟฟ้ามาหาเธอสองโดยพี่คริสเป็นนางเอกแล้วก็พี่เคนธีรเดชเก็บใส่กล่องไว้ก่อน
อ่า
ผมจะเล่นเป็นผู้ชายคนนั้นเองครับ
อ่า เป็นเขาชื่ออะไรนะในในเรื่องที่
ชื่ออะไร
ลุ
ลุงลุงลุง
ง
อุ้ยแต่แฟนคลับรู้
อ่า
โอ
อยากเป็น้ลุง
อยากเป็นลุงอ๋อเขาชื่อลุงเหรอครับเออจำไม่ได้เออชื่อลุง
ลุง ดูแต่นางเอกสิเราน่ะ
ไม่ได้สังเกตเส้นเรื่อง
จะแทงได้ไมโครโฟน
แต่เขาชอบมากจริงๆตอนนี้ก็
ค่ะ
ครับ
ถามเลยละกันถือว่าเป็น reference เลยหรือเปล่าสำหรับว่าสเปคผู้หญิงที่ชอบชอบผู้หญิงเท่ๆอย่างนี้หรือเปล่า
อะอย่างเท่แบบคริสไหมต้องหมวยไหมต้องสูงไหมต้องอะไรอย่างนี้ไหม
ครับ ก็ก็สเปคผมที่ผ่านมาจะบอกว่าสามสิบแปดคนไม่เหมือนกันสักคน
ยังไม่จบสิบแปด
สามสิบ
แต่ว่า
คน
แปด
ลุคเท่ๆแบบนี้ยังไม่มีใน list ครับ
อ่าดังนั้น
ก็อยากจะเปิดประสบการณ์ใหม่ๆดูบ้าง
ถ้าคุณรู้ตัวว่าคุณเทฉันส่งอ้อมสุนิสาเข้าประกวดดีกว่า
แฟนคลับ
เย้ย
เอาว่า
อันนั้นเท่สุดเท่กว่าใครเลยนะ
เอออย่าเถียงว่าไม่เท่ก็คือจริงๆแล้วสเปคก็ไม่ได้เหมือนกัน
ครับ สเปคไม่ได้เหมือนกันครับมันเหมือนกับว่าเวลาเราเจอใครอย่างเงี้ยมันจะมีแรงดึงดูดพิเศษที่เราไม่ต้องบอกว่าอ้าวคนนี้ต้องหน้าตาแบบนี้หรือคนนี้หน้าตาแบบนั้นมันเหมือนเป็นพรหมลิขิตหรือเป็นแรงดึงดูดอะไรบางอย่างที่รู้สึกว่าเฮ้ยถ้าของคนนี้ใช่ก็คือใช่
ค่ะ
ครับผม
อ่า
อยู่ดีพี่บี้ก็ซึ้งจ้ะแต่ว่าไหนๆแล้วเนี่ย
อ่าฮะ ครับ
เมื่อสักครู่พี่คริสพี่บี้เต้นเป็นไฟเลยแล้วพวกเราเต้นตามไม่ได้
ครับ อ่าฮะ อ่าฮะ
ค่ะ
รายการ Sister Day จึงขออนุญาตส่งคริสหอวังเป็นตัวแทน
อ่าอ่า
เป็นนักเต้นอ่ะอ่า
กับเพลงนี้เอ้ยนี่เพลงนี้เราชอบมากที่สุดของแม่พี่บี้
เพลงอะไรครับ
จังหวะหัวใจพร้อมแล้วไปค่ะ
ในใจฉันเป็นแบบนี้ ฉันว่าเธอก็มีอาการใช่ไหม ใจมันเป็นมันเป็นเป็นจังหวะรัก แล้วเธอละเป็นจังหวะยังไง
อ่า
เชิญเลยเชิญเลย
ไม่ต้อง
improvise เลยแหละครับ
ต้องต้องสอนค่ะไม่รู้
ต้องสอนก่อนขอสอนทีละจังหวะก่อน
อย่างเงี้ย คุณพี่ไม่ยากเลยทำหัวใจ ข้างๆตัว สไลด์หนึ่งทีฟึบ
อ่า
หมุนตัวหนึ่งที แล้วก็ จบที่ท่าพี่เจจักรินครับโยก นี่ผม mix ให้เองอย่าล้มนะครับแล้วก็ทำท่านี้หมุนไปเรื่อยๆขอเพลงยี่สิบนาทีครับ
เกินไปรอบเดียวก็พอแล้ว
พี่บี้
อ๋อมันมีสั้นๆเองเหรอ
เยอะไป
อ๋อเหรอ
พี่ว่าเอากำลังพอเหมาะเนาะ
อ๋อเหรอโอเคได้ได้
เดี๋ยวพวกพี่จะไม่แตะกับเรื่องนี้เลยอ่ะ
โอเคได้ได้ครับ เต้นเลย
เพลงสรุปไปเรื่อยๆพี่คริส
ใช่แค่นี้แหละผมรู้สึกว่า เธอสามารถเรียนรู้ท่าได้เร็วมาก
อ๋อ เขาเป็นแดนเซอร์
ตอบโจทย์ทางความรู้สึกมา
ขนาดแบบเพียงแค่แปด สอง แปดเท่านั้นเองพี่คริสสามารถเต้นได้เร็วมาก
ไม่ไม่สามารถเลยค่ะเมื่อกี้นี้แต่
ใช่
มันเร็วเนาะ
เฮ้ย โอเคมากๆเลย
มันเร็วมากไม่
มันเร็วมาก
มากๆเลย
อยากให้ดูศักยภาพพวกเรา
พวกเราสามคน ไม่ได้
ขอให้ดูอีกรอบหนึ่ง
อีกหนึ่งรอบงั้นอ่ะเมื่อกี้พอจับ
โอเค
มันถ่ายไม่ทันใช่ไหม
คร่าวๆ
หัวใจ หมุนตัวและโยหัวใจ สไลด์หมุนตัวและ
และนี่คือพี่บี้และพี่คริสค่ะ
ครับ
นี่
เป๊ะเลย
ได้ featuring ใส่สเต็ปลีลาการเต้นกับหมวยคริส สาวในฝันที่บี้ปลื้มจนออกอาการ happy ขนาดนี้ มาสนุกกันต่อกับหนุ่มบี้หนุ่มอารมณ์ดีเต้นเก่ง แต่ละสเต็ปพริ้วสุดๆ แต่วันนี้พี่บี้ขอจัดท่าเต้นแบบสามช่าฮากระจายขนาดไหนไปมันกันเลยค่ะ
เรากลับไปเรื่องสามชาติที่เราถนัดดีกว่า
ใช่
ครับผม
เพราะว่า
คืออยากจะบอกว่านอกจากจะถนัดเรื่องนี้แล้วยังถนัดการเต้นสามช่าด้วยนะคะสำหรับคุณบี้สุกฤษฎิ์
ค่ะ ไปฝึกยังไงน้อง
สามช่า ก็จากจุ๊บจิ๊บนี่แหละครับอปาเจแห่เนี่ย
อีกแล้วเหรอ
ชอบเอาเพลงสามช่ามาเต้นในกองถ่าย
ค่ะ
และตุ๊จุ๊บจิ๊บนี่ก็ชอบหาท่าอะไรมาแปลกๆมาเต้นเราก็ต้องไปแจมกับเขา
อ่ะ ขอดูได้ไหมอ่ะ
ซึ่งเราได้
มีสามถึงสี่ท่าเขาบอกมา
คือพี่คริสอย่ากังวลเรายืนดูก็พอ
อ๋อเหรอครับท่าท่าแรกมันจะเป็นท่าประกบหัวของคุณจุ๊บจิ๊บนะครับ
อ๋อท่าไก่ท่าไก่
อันนี้น้องพลอยหอเต้นได้พลอยหอ
ท่าไก่จิก
ใช่ใช่ได้ไหมครับท่าประกบ
เต้นได้
การการเต้นแบบนี้มันเป็นความสามารถส่วนตัวนะฝึกก็ทำไม่ได้
หัว นะฮะ
ท่าไก่ไก่จิก
มันเหมือนเป็นท่าไก่มันต้อง
ฉันไม่ใช่ผู้หญิงเจ้าชู้
ไอ้ท่าที่สองมันคือท่าแบบ สะบัดเอวแต่หน้านิ่ง และใช้เอวเดิมเนี่ยแต่มี feel หน้าและ feel แขน
ปล่อยตัวตามสบาย อัน ตลก ชอบวันนี้
แล้ว
หน้าตาดูบ้องแบว
น่าอายว่า อีท่าที่สี่เนี่ยเป็นท่าจบเป็นท่าโดดกระพือปีก
ค่ะ
ต้องสี่ท่ารวดไหม
คือ เต้นที่ไหนมันอายที่นั่นนะครับ ครับ
น้องเต้ยว่าไงนะ
ต้องสี่ท่ารวดพร้อมกันเลยไหมคะ
สี่ท่าก็แล้วแต่ครับอยากเลือกท่า
เอามา
เดี๋ยวนับเดี๋ยวนับให้เลยค่ะหนึ่งสองสามสี่เรียงเลย
ไหนอะ เอางี้คนละท่าก็เลือกไปท่าหนึ่ง
หมายถึงพี่บี้
ไม่ใช่ค่ะคุณทำทั้งหมด
สิฮะ
หมายถึงว่าพี่บี้อ่ะ
พี่บี้ทำทั้งหมด
คุณเอาสี่ท่ามาร้อย
คุณโชว์สี่ท่า
เอองั้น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 คุณบอกหนึ่งสองสามสี่แล้วกันเดี๋ยวผม
เรียงกัน
ไม่
จะเต้น
เดี๋ยวพี่คริสนับให้
เดี๋ยวเราเดี๋ยวเรานับให้แปด
คริสจะนับให้ด้วยผม
และนี่คือโชว์สามชาติจากพี่บี้ค่ะ
หนึ่งท่าหนึ่งแปด ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดสอง สาม
ชอบวันนี้
สี่
น่ารักมาก
โอ๊ย
ดีมาก
น่ารักมาก
ผม ผมผมไม่น่าใส่ชุดสูทมาเลยอะ
ความสามารถส่วนตัวจริงๆเลยนะคะ
ใช่แล
ผม
อันเนี้ย
้วน่ารักมากจริงๆ
น่ารักมาก
คือเมื่อกี้ตอนเปิดรายการยังเต้นเป็นโซฟังอยู่เลย
จริง
แต่วันนี้พี่บี้น่ารักจริงๆนะคะ
ครับ
น่ารักมากๆรายการ Sister Day ขอบคุณจริงๆทั้งแขกรับเชิญสาวสวยคนพิเศษของพี่บี้คุณคริสหอวังค่ะ
ครับ
ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ
และ ขอบคุณที่อยู่กับเรามาถึงสองอาทิตย์คุณบี้สุกฤษฎิ์ค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะฝากผลงานหน่อยไหม
ฝากผลงานซะหน่อย
ดีครับ เอ่อก็ฝากเพลงระวังคนกำลังเหงาด้วยนะครับไอ้ที่เต้นสามชาเมื่อกี้มันไม่ใช่นะฮะ
อ่า
ก็เป็นอารมณ์โซฟังแล้วก็ ฝากรหัสดาวน์โหลดนิดนึงนะครับดอกจันหนึ่งสองสามรหัสศูนย์ศูนย์ศูนย์สามและกดโทรออกนะครับวันนี้ก่อนจากลากันไปนะครับผมขอเอ่อขออนุญาตฮักคุณคริสได้ไหมครับ เอ่อ give me hug ได้ไหมครับ มันเป็นที่เดียวที่ผมจะทำได้
พี่เข้าใจกล้องสื่อมวลชนเตรียมค่ะพี่คริสเอาไมค์ให้พี่โอปอ
เฮ้ย
น้องมันรักมันเออ
เออเออฮะ แล้วแล้วจากวันนี้ไปเราจะไม่รู้จักกันนะครับ เฮ้ยของกูละทีเนี้ย
หนึ่งสองสาม
บอกได้แค่รักมากมาย
ไม่อาบน้ำ
รักเธอมากมาย ไม่มีหน่วยวัดได้หรอกความรักนี้ ที่อยู่ในใจ มันมากมายล้นอกซ้ายที่ฉันมี
ฮักดีค่ะ
ไม่อาบน้ำสามวันครับ
ขอบคุณทั้งสองท่านค่ะขอบคุณค่ะ
โอเคครับ
ขอบคุณ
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 นะคะพี่คริสขอบคุณนะคะ
ค่ะ
ถ่ายรูปคู่กันหน่อยนะคะ
ถ่ายรูปคู่กันค่ะ
ระวังคนกำลังเหงาหากว่าถูกใจเขาให้ทำยังไง คนมันกำลังเศร้าถ้าเกิดวันไหวไปกันใหญ่มาเศร้ากันมากๆถ้าหากมันคลิกให้ทำระวังคนกำลังเหงาหากว่าถูกใจเขาให้ทำยังไง คนมันกำลังเศร้าถ้าเกิดวันไหวไปกันใหญ่มาเศร้ากันมากๆถ้าหากมันคลิกให้ทำยังไง